ยินดีด้วย พระเอกพ่อหม้ายเปิดตัวแฟนใหม่การันตีเขาน่ารักมาก โลดแล่นอยู่ในวงการมานานทั้งงานร้องงานแสดงสำหรับหนุ่มเจ้าเสน่ห์ลูกครึ่งไทยเดนมาร์กปีเตอร์คอร์ป เดเรนดาวที่ตอนนี้ชีวิตแฮปปี้ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวแม้ชีวิตคู่กับอดีตภรรยาจะลบจงไปแล้ว แต่บทบาทการเป็นพ่อของลูกชายยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อไม่กี่วันก่อน หนุ่มปีเตอร์ได้เปิดใจผ่านรายการ Club Friday Show บางช่วงบางตอนพระเอกรูปหล่อยอมรับว่ามีคนหนึ่งที่เพิ่งเริ่มคุยยังไม่นานมาก แต่ก็นานพอที่ได้รู้ว่าเขาน่ารักมาก ทุกอย่างเริ่มจากการเอ๊ะ จุด ทำไมคนนี้น่าสนใจดีแล้วเขาก็คงจะรู้สึกอย่างนี้เหมือนกัน แล้วพอได้คุยกันไปมามันจูนเข้ากันได้ดี จนถึงจุดหนึ่งผมก็ถามเลย คือผมก็รู้ตัวไงว่าประวัติของผมเป็นอย่างไรบ้าง ก็ถามเขา ไม่สงสัยเหรอว่าอะไรเป็นอะไร เพราะเขาไม่ถามอะไรเราเลย ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่นะ คือเขาบอกว่าเขาจะเวททุกอย่างจากสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ สิ่งที่เขารู้สึกตอนนี้อะไรอย่างนี้ แต่ผมก็ได้พูดคุยอธิบายอะไรบางอย่าง และล่าสุดนับว่าเป็นครั้งแรกหนุ่มปีเตอร์ได้โพสต์ภาพเงาคู่กันกับหวานใจคนใหม่กลางไอจี พร้อมแคปชั่นระบุว่าแฮชแท็กน่ารักมากครับท่ามกลางเพื่อนๆแฟนๆเข้ามายินดีและแซวสนั่น